MT101 ตะกร้อฝึกซ้อมรุ่นเด็กเล็ก สำหรับฝึกพื้นฐานเซปักตะกร้อเด็กเล็ก ทำด้วยใยสังเคราะห์ชั้นเดียว น้ำหนักเบา 155-165 กรัม เส้นรอบวง 43-45 เซนติเมตร ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน 2008 MT102 ตะกร้อฝึกซ้อมรุ่นเด็กโต สำหรับฝึกพื้นฐานเซปักตะกร้อเด็กโต เส้นริมสีเหลือง เส้นกลางสีน้ำตาลอ่อน เส้นรอบวง 43-45 เซนติเมตร น้ำหนัก 165-175 กรัม ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน 2008 MT201 ตะกร้อรุ่นสันทนาการทั่วไปชาย สำหรับแข่งขันทั่วไปชาย เส้นรอบวง 42-44 เซนติเมตร น้ำหนัก 170-180 กรัม ทำด้วยใยสังเคราะห์ชั้นเดียว ได้รับการรับรองจากสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทย MT201J ตะกร้อรุ่นสันทนาการทั่วไปหญิง สำหรับการแข่งขันทั่วไปหญิง เส้นรอบวง 43-45 เซนติเมตร น้ำหนัก 150-160 กรัม เส้นริมสีน้ำตาล เส้นกลางสีแดง ได้รับการรับรองจากสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทย MT301 ตะกร้อรุ่นสันทนาการลอดห่วงทั่วไป สำหรับเล่นตะกร้อลอดห่วงทั่วไป เส้นรอบวง 42-44 เซนติเมตร น้ำหนัก 185-195 กรัม เส้นริมสีน้ำตาล เส้นกลางสีโกโก้ ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน 2008 MT908 ตะกร้อรุ่นแข่งขันนานาชาติชาย เป็นลูกตะกร้อชนิดแข่งขัน มีผิวยางเพิ่มความหยุ่น ควบคุมลูกได้ดีกว่า ลดแรงกระแทก เส้นรอบวง 41-43 เซนติเมตร น้ำหนัก 170-180 กรัม ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน 2008 ได้รับการรับรองเป็นลายลักษณ์อักษรจากสหพันธ์เซปักตะกร้อนานาชาติ ISTAF MT909 ตะกร้อผิวยางมหัศจรรย์รุ่นแข่งขันหญิง สำหรับแข่งขันเซปักตะกร้อระดับนานาชาติประเภทอายุไม่เกิน 12 ปี และเซปักตะกร้อหญิง มีผิวยางเพิ่มความนุ่ม ผิวยางสีเหลือง เส้นกลางสีแดง เส้นรอบวง 42-44 เซนติเมตร น้ำหนัก 150-160 กรัม ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน 2008 ได้รับการรับรองเป็นลายลักษณ์อักษรจากสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทย สหพันธ์เซปักตะกร้อนานาชาติ ISTAF